ไม่ต้องทำนมให้น้อง หิว
เดี๋ยวป้าจะไปวงกับรถสมุน ถ้าอยู่อยู่ในห้องอะเนาะ ได้ไหม
ได้ นม
ใครไม่ปิดไมค์เดี๋ยวครูทยอยปิดให้เอง อ่ะ เรายังอยู่ในมาตรา เกิลกันอยู่นะคะ อ่ามาตราเกิลคือ คำที่มีตัวสะกดเป็นตัววอแหวนนะคราวนี้ คาบนี้นะคะ เขาจะให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนรู้ความหมายของคำนะคะแล้วก็ พอ อ่ารู้ความหมายของคำเสร็จแล้วก็จะทำใบงานก็จะเป็นการจบของวิชาภาษาไทยคาบนี้นะมาดูคำแรก อ่ะ ครูให้นักเรียนสุ่มอ่านดีกว่า ครูอ่านให้ฟังหลายคาบแล้ว เดี๋ยวครูสุ่ม สมมุติว่าครูเรียกชื่อใคร ให้คนนั้นอ่านแล้วก็พูดคำแปลด้วยนะคะ ดูตามหน้าจอได้เลย เดี๋ยวครูจะเรียกคนที่อยู่ใน ในห้องเรียนนี้แหละ อ่ะคนแรก
อมมี่ปิดไมค์ก่อน
โชกุน โชกุนเปิดไมค์ แล้วอ่านคำแรกอ่ะกลมเกลียวหมายถึงอะไรคะ
กลมเกลียว หมายถึงที่เข้ากับ
เข้าเข้า เข้ากันได้
เข้ากันได้
ไม่เห็น
เป็น
มองไม่เห็น ไม่ได้
เข้ากันได้เลย
เข้ากันได้อะไร
เห็นไหม นี่นี่
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะคำว่ากลมเกลียวนะคะหมายถึงที่เข้ากันได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต่อมาคนที่สอง พุทธิพัฒน์ศรีดา พุทธิพัฒน์ครับอ่านคำที่สองครับ คำว่า
ครูคะ เจ้าเจ้าครับ
อ่าเจียวจ้าวหมายถึงอะไรคะ เจียวจ้าวหมายถึง ได้ไหมเนี่ย กำลังกินขนมอยู่เลยอ่ะคราวนี้ฟัง เจียวจ้าวนะคะหมายถึง ส่งเสียงดังเซ็งแซ่ก่อให้เกิดความรำคาญโดยมากนะคะเป็นเสียงของผู้หญิงหรือเด็กนะคะคำว่าเจียวจ้าว เวลาเราเล่นกันเสียงดังอ่ะก็จะมี ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าส่งเสียงดังเจียวจ้าวรำคาญอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือความหมายของคำว่าเจียวจ้าวต่อมา คำว่าเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญหมายถึงมีความชำนาญมากนะคะ เสียงพัดลมใครเอ่ย ต่อมาคำว่าน้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวเนี่ยหมายถึงอาการที่สายน้ำไหลแรงนะคะ เวลา เห็นแม่น้ำกำลังน้ำเนี่ยจะไหลไปทางเดียวกันอันนี้คือเป็น เป็นสายน้ำนะคะ ใบปลิวหมายถึงแผ่นกระดาษที่มีข้อความประกาศหรือโฆษณาเป็นต้นเพื่อเผยแพร่ให้แก่ประชาชนทั่วไปนักเรียนเคยเห็นใบปลิวไหมคะ ใบปลิวส่วนมากแล้วเราจะเจอ
ไม่ครับ
ค่ะ
อ่าเราจะเจอเวลาเราไปตลาดนะเวลาเราไปตลาดเนี่ยก็จะมีคนที่ยืนแจกใบปลิวเป็นเศษกระดาษให้เราแบบสนใจในสินค้าของเขาอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือคำว่าใบปลิว
เคยค่ะ เคยครับ
อ่าต่อมาคำว่า ริ้วรอยนะคะหมายถึงลักษณะที่เป็นแนวเป็นทางเช่น แมวข่วนเป็นริ้วรอยนะคะเวลาแมวข่วนเนี่ยจะเป็นริ้วรอยขึ้นที่ผิวหนังเราเลยหนังถลอก ต่อมาคำว่าเรี่ยวแรงนะคะหมายถึงแรงกำลังเช่นหมดเรี่ยวแรงนะคะ ต่อมาคำว่าวิ่งเปี้ยววิ่งเปี้ยวเนี่ยเป็นการละเล่น อ่ะ หมายถึงการเล่นวิ่งแข่งโดยแบ่งเป็นแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายนะคะแต่ละฝ่ายเนี่ยจะวิ่งอ้อมหลักของฝ่ายตรงข้ามทีละคนโดยวิธีรับช่วงไม้หรือผ้าต่อๆกันนะคะ ฝ่ายที่วิ่งเร็วกว่าเนี่ยจะใช้ไม้หรือผ้าที่ถืออยู่ตีฝ่ายตรงข้ามถ้าตีได้เนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายชนะนะอันนี้คือความหมายของคำว่าวิ่งเปรี้ยวต่อมาคำว่าเหลียวดู เหลียวดูหมายถึงอาการ เอี้ยวค่อม เอี้ยวคอมองดูนะคะเหลียวดู ต่อมาคำว่าเหี่ยวเฉาหมายถึงไม่สดชื่นเพราะขาดน้ำอย่างเช่นดอกไม้เหี่ยวนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนเปิดดูใบงานที่สี่เป็นรูปหน้าตาแบบนี้ค่ะที่เป็นรูปเครื่องบินแล้วก็มีอ่า การวาด ล้อมรอบนะคะ
เจอแล้วค่ะ
โอเค
เจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะ พาไปทำพร้อมกัน อ่ะเป็นตัวนี้
เจอแล้วค่ะ
ค่ะ อ่ะข้อที่หนึ่ง นักเรียนเห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นชัดค่ะ
เห็นชัด
โอเค ข้อที่หนึ่ง
ชัดค่ะ
หนูจิ๋วพูดแนะนำเมืองไทยได้คล่องคล่องอะไร
แค่วครับ
อ่ะเติมคำว่าแคล่วลงไป คล่องแคล่ว ต่อมา คำที่ข้อที่สอง หนูแก้วชอบกินถั่ว ถั่วอะไร
เขียวครับถั่วลิสงครับเขียวค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ถั่วลิสง
เขียวครับ สงมาจากไหน
ถั่วลิสงมันมีแม่เกิลตรงไหนคะ คำที่ต้องเติมนะคะจะเป็นคำที่อยู่ในมาตราเกิลเกิลคือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะเพราะฉะนั้นถั่วอะไร
หนูเขียนถั่วอะไร ถั่ว
เออ
ถั่วอะไร
เขียว
เขียวค่ะ
คะ อ่าถั่วเขียว มีวอแหวนเป็นตัวสะกด
ที่หนูเขียนถั่วอะไร
ครูครับผมเขียนถั่วเขียวครับ
เมื่อกี้ได้ยินถั่วลิสง โอเค
นี่ไง
เติมคำว่าเขียวลงไป
เออ
ไม่ไม่อะไร
เราจะดูครูสอน
อ่ะ หนูแก้ว ชอบกินถั่วเขียวต้มน้ำตาลและมันอะไรเอ่ย
ของ มันแก้วครับ
มันอะไร อ่า
แก้วมันแก้วครับแก้วค่ะ
มันแก้ว ใช่แล้วเติมคำว่าแก้วลงไป
แก้วครับ เออแล้วก็โง่กันจริง
ก็ถ้าตอบให้
ไม่ใช่
จบจบ
โง่จริง เจ็บ ตัวที่สองมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะ ใช่ เราก็หลัง เราดูข้างหลัง ชาว
ยังอ่ะยังไม่อ่านต่อ
ชาวนาว
อ่ะต่อมาข้อที่สาม ป้าแววเป็นอะไรเอ่ย
ชาวสวนครับ
เป็น อ่าเป็นชาวสวน
ชาวสวนค่ะ
เติมคำว่าชาวลงไป ชาวสวน เธอปลูกมะอะไร
นาวค่ะมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวครับ
มะ
เท้า
มะนาวมะพร้าวค่ะ
อ่า
แล้วก็มะนาวครับ
มะนาว มะนาวกับมะพร้าว
และมะม่วง
มะม่วงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่แม่เกิน
มะม่วงได้ไหมคะ มะม่วงไม่ได้นะ เพราะว่าอ่ามะม่วงอยู่ในม่วง
ไม่ได้ค่ะ
มี งองูเป็นตัวสะกด
แม่เกิน
อยู่ในมาตราแม่กง
เป็นแม่
เห็น
ต่อมาข้อที่สี่ พี่ติ๋วส่งเสียง อะไรเอ่ย เมื่อกี้เจอคำนี้ด้วย ตอนความหมายของคำ
เจียวครับเจ้าเจียว
อ่า เจียวจ้าว
เจียวจ้ะ
เจียวจ้าวเมื่อคุยกับเพื่อนๆ
เจียว
เดี๋ยวนี้เหมือนเช้าอ่ะ
เพื่อน
ต่อมาข้อที่ห้า ลุงขาวเล่าเรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง
สีค่ะ
เรื่อง เรื่องอะไรดี
แล้ว
เรื่อง ราว
เรื่องราวครับ
อ่าเรื่องราว
ครับแล้ว
ให้อาเหมียวฟังว่า
เรื่องราว
เวลาหน้า
เรื่องผี
หน้าอะไร
หน้าหนาวค่ะ
อ่า หน้าหนาว
แต่ตัวอย่างเอาเขียนดิ
อ๋อ
นออาวอหนาว
หนาว หนาว เสร็จแล้วก็จะ ครูบอกว่าถ้าระบายสีได้คะแนนเต็ม
เวลาหน้าหนาวลุงกิน ลุงกินอะไร อะไรเหนียว
ข้าวครับเหนียวค่ะ
ข้าว ข้าวเหนียวครับ
อ่า ข้าวเหนียว
ไม่ลืมเปิดไว้ใช่ไหมเปิดแล้ว
กับไก่ย่าง ลุงจะมีเรี่ยวแรงทำงานหนักได้ดี ตอนนี้เสร็จแล้วครูจะสุ่มหกคนในอ่ะห้าคนในการอ่านประโยคห้าประโยคนี้นะคะ
สุ่มเรียก เรียกเลยฟินเลย เรียกฟินคนแรกเลย
เล่นเกมฟรีไฟ
เนี่ยคนคนที่ตั้งรหัสเอ่อตั้งชื่อเป็นสองหกตัวเนี่ย ชื่ออะไรเอ่ย ที่ที่มีคุณแม่นั่งอยู่ข้างๆชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไร
น้องนุกเกอร์ค่ะ
อ๋อ น้องนุกเกอร์ โอเค เดี๋ยวครูจะจำได้แล้ว อ่านุกเกอร์ อ่านประโยคที่หนึ่งให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ถูกหนู
หนู หนูแจ๋ว
หนูจิ๋ว
หนูจิ๋ว ผู้แนะนำ เมืองไทยได้คล่องแคล่วครับ
โอเค เก่งมาก ต่อมาคนที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่สอง
มาอ่าน
สตังค์สตังค์อ่านประโยคที่สองค่ะ
ประโยคที่สอง ประโยคที่สอง
หนูแก้วชอบกินถั่วเขียวต้มน้ำตาลและมันแก้วค่ะ
มันแก้ว
มันแก้วค่ะ
โอเค เก่งมาก ต่อมา คนที่สาม ฟินฟิน ฟินฟินอ่านประโยคที่สามค่ะ
ตั้งแต่
ป้า ป้า เป็น
ชาว
ชาวสวนเธอ
มะนาว
ปลูกมะนาวและ และมะพร้าวค่ะ
โอเค เก่งมาก ต่อมาคนที่สี่ อี คิว อี คิว สอง อ่านประโยคที่สี่ค่ะ
หนูอ่าน หนูอ่านคล่องแบบ ไม่ต้องอ่านเลยค่ะ
เดี๋ยวเลย
อ่าน อี คิว เดี๋ยวฟังเพื่อนค่ะ
แต่แต่แต่ทำนอนนั่นแหละถ้าเป็นพี่ก็ขึ้นเนี่ย ตอนแรกมันป่วยมันคนเดียวแต่มันตัดเอาตัดเอาแต่ถ้ายกที่สามดอก
นักเรียนใครเปิดไมค์เอ่ย ให้ อี คิว อี คิว อยู่ไหน ทำไมคุณไม่เห็น อี คิว แล้วอ่ะ
อี คิว หนึ่งและ อี คิว สองค่ะ
สงสัย อี คิว อ่าน ไม่เป็นนะคะ
อ่ะ อี คิว อ่านตามครูนะ พี่ติ๋วส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว
พี่ติ๋วส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว
เมื่อคุยกับเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เมื่อคุยกับเพื่อนเพื่อน
เมื่อคุยกับเพื่อนเพื่อน
โอเค ต่อมาคนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้าย ผู้ชายเสื้อสีแดงอ่ะครูจำไม่ได้ว่าใช่ภูมิหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค อ่าน้องภูมิข้อที่ห้าครับ
ข้อห้าครับ
ลุงเขา เล่าเรื่องราวให้อาเหมียวฟังว่าเวลาหน้าหนาว ลุงกินข้าวเหนียวกับไก่ย่าง ลุงจะ มีเรี่ยว แรงทำงานหนักได้ดี
โอเค
ครับ
อ่ะ
ละมา
อ่ะสำหรับวิชาภาษาไทยนะ นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์คาบแรก ครูบอกไปแล้วว่าต้องเรียนไหม
อ่า
วิชาคณิตศาสตร์พรุ่งนี้คาบแรกเรียนไหมคะ
อ่าค่ะมากค่ะ
ไม่ต้องเรียนค่ะ
พรุ่งนี้คาบตอนเก้าโมงคณิตศาสตร์คาบแรกเราจะไม่ได้เรียนนะ เพราะว่าวันนี้ครูให้ทำใบงานไปแล้วนะคะ เป็นใบงานที่ห้า พรุ่งนี้เราจะมีเรียนคาบแรกตอนสิบโมง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตอนเช้าให้นักเรียนกินข้าวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตอนสิบโมงจะเจอกันคาบเจอกันในคาบวิชาภาษาไทยตอนสิบโมงนะคะ โอเค
ค่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานแล้วก็ระบายสีให้สวยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
คุณครูขาสวัสดีค่ะ
คุณครูค่ะขอบ
สวัสดีค่ะ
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 หนูก็จะเอา
บ๊ายบายนะเพื่อน
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ๆสวัสดี